Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดัง พร้อมถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ player สุดฮอตที่รอต้อนรับแบบจัดเต็มได้ที่บูธเลยนะครับ และตอกย้ำความเปย์กับของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท มีกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดกันเลยนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และพบกันที่บูธ Richman Shop นะครับ สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Nest M Classic นะครับผม เราจะมาพูดกันตามปกคลิปเลย นั่นก็คือค่า FTG ที่เรามีแต่ละวันหนึ่งเอาไปลงอะไรคุ้มสุด เอาไปหาอะไรลงดันอะไรคุ้มที่สุดนะครับผม ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องรู้นะว่าเราจะได้ FTG ต่อวันฟรีๆอยู่แล้ว ห้าร้อย นะครับผม ก็คือทุกครั้งที่รีตอน เก้าโมงเนาะ น่าจะ เก้าโมงหรือ แปดโมง ผมสับสนเวลาเนี่ยแถวๆเนี่ย แปดโมงกับ เก้าโมง เพราะว่าผมเปิดเวลา time zone บวกแปดเนาะ <laughs> ทุกครั้งที่เรารีเวลาเราจะได้ stamina กลับมา ห้าร้อย และทุกๆเที่ยงกับอีกทีหนึ่งคือ หกโมงเนาะ น่าจะใช่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตรงเสบียงรายวันตรงนี้ เที่ยงกับ หกโมงเย็น ตาม time zone บวกแปดนะ เราก็จะได้อีกอย่างละ ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย รวมกันเป็น หกร้อย นะครับ เราเอาไปลงอะไรคุ้มสุดล่ะ มาดูกันครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการที่จะต้องลงดันใช้ stamina เนี่ย มันจะมีหลายอย่างมากที่เราใช้ stamina แล้วลงได้เนาะ ดูหน้าแรกก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นการหา plate ตัวนี้ หา seal หาตราเนาะ สอง หาหาหิน ก็คือฝั่งขวามือ และสุดท้ายก็คือหาเงินนะครับผม ฝั่งพวกนี้ ต่อมามาอีกฝั่งหนึ่งครับ มาที่หน้านี้เนาะ ใช้ stamina ร้อยหนึ่ง คราวนี้เหมือนกันเลยนะ เมื่อกี้ก็ใช้ร้อยหนึ่งทุกดัน อันนี้จะเป็นกุญแจ ลงดันกุญแจนะครับผม ดันกุญแจได้อะไร ได้ประดับเนาะ แล้วก็ได้บัตรลง dungeon นะครับ แล้วก็มี plate กับเงินที่สามารถซื้อขายได้หรือส่งผ่านจดหมายได้นะครับ อันนี้ดันกุญแจค่อนข้างได้เยอะและคุ้มประมาณหนึ่งเลยนะครับ สุดท้ายที่ใช้ stamina นั่นก็คือเหวลึกหรือ Abyss นะครับ อันนี้ใช้ stamina หนึ่งร้อย ได้อะไร ได้เจ้ากุญแจกระต่ายตัวนี้แหละ เอามาลงดันกุญแจเมื่อกี้นี้นะครับ มันเหมือนเป็นสองดันที่พ่วงกัน ถ้าคุณไม่มีกุญแจคุณต้องมาหากุญแจก่อนเพื่อไปลงดันกุญแจนี่นะครับผม คราวนี้เราจะมาดูกันว่าและอันไหนล่ะที่มันคุ้มที่สุดนะครับ อย่างแรกเลยผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรณตอนนั้น เช่น ผมตอนนี้ผมเงินมีเงินเยอะมาก สิ่งที่ผมจะต้องทำคือผมอยากทำ plate ครับ เมื่อมีเงินเยอะมากเราจะไม่ต้องการเงิน เราจะทำตราครับ ผมจะมาสแปมลงเจ้าตราเนี่ยดันตราเนี่ยรัวๆเลยขั้นกลาง มีเท่าไหร่กดหมดเลย อย่างของผมเองผมจะกดขวด stamina ด้วยเนาะ วันหนึ่งก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ผมจะกดคูณสองไป เปิดคูณสองปุ๊บ แล้วกดลงไปเลย แต่คูณสองนี่สำหรับคนที่เติม untier เนาะอืมถ้าไม่เติม untier เราก็ลงไปสิบรอบเท่านั้นเองนะครับ ถ้าคูณสองมันก็จะเหลือห้ารอบนะครับ แล้วเราจะเหลือเศษหนึ่งร้อย เราก็อาจจะไปลง อ่า Chaos หรือ หรือไปลงไอเหวลึก Abyss ก็ได้ เพื่อหากุญแจเอาไว้เพื่อลงดันกุญแจเวลามันมีกิจกรรมนะครับผม อันนี้ในกรณีที่ผมไม่ขาดเงิน ผมจะหาตรานะครับ ต่อมาอย่างที่สองอืมถ้าเพื่อนๆขาดเงินบ้าง เรามีสองวิธีครับ ถ้าขาดเงินตัวหลักลงดันเงินไปเลยขั้นกลางแบบนี้ แต่ถ้าตัวรองให้ลง Chaos ครับ และส่งเงินที่ได้ต้องบอกอย่างนี้ ตัวรองเท่านั้นที่ลง Chaos เพื่อส่งเงินจดหมายเข้าจดหมายไปให้ตัวหลักอ่าฮะ ตัวรองไม่สามารถลงอันนี้ได้ เพราะว่าถ้าลงปุ๊บเราจะได้เงินติดตัวเราจะส่งไม่ได้นะครับ ส่วนตัวหลักไม่จำเป็นที่ต้องเสียเวลามาลง Chaos หรือดันกุญแจนะ ประมาณนี้ อันนี้คือสำหรับที่เราขาดเงินนะครับ ต่อมา มันยังมีอะไรอีก มันมีหินเนาะ หินเนี่ย อันเนี้ยผมต้องบอกอย่างนี้ครับ การหาหินไม่แนะนำ ไม่ว่าจะขาดหินยังไงก็ตาม หินควรจะต้องไปหาจากกิจกรรม เวลามันมีกิจกรรมต่างๆเนี่ย เราเอาไปแลกหินได้ เช่นณตอนเนี้ยมันมีกิจกรรมอยู่ใช่ไหมครับ ไอ้บาวาเรียเนี่ย เรามาที่ดูที่มันมีแลกหินเนาะ ใช้สามคูปองแลกได้ห้าสิบหินเรื่อยๆเรื่อยๆ กับหินสามารถลงจาก dungeon พวกนี้ได้ dungeon วัวต่างๆ แล้วเอาอุปกรณ์มาย่อย มันก็จะได้หินด้วยนะครับ ดังนั้นไม่แนะนำให้เอา stamina ไปลงหาหินนะ แล้วมันจะมีอีกดันหนึ่งครับ ให้เพื่อนๆสังเกต มันจะมีดันที่อันเนี้ยใช้หนึ่งร้อย stamina เหมือนกัน มันจะได้หินได้อ่าที่ออฟ แล้วก็ได้ตรา มันจะคล้ายๆกับว่าออกหมดเลยอ่ะ มีโอกาสออกหมดเลย ไปสุ่มเอาว่าจะได้อะไร อันนี้ในกรณีที่เราไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรเนาะ อือฮึ ก็ไม่ค่อยแนะนำอยู่ดี <laughs> ก็คืออย่างที่บอกเลย มีแค่สองอย่าง ถ้าเพื่อนๆมีเงินอยู่แล้วไปหาตรา ถ้าเพื่อนๆไม่มีเงินไปหาเงินครับ ส่วนตัวรองแน่นอนลง Chaos จะดีที่สุดนะครับ แต่ท่านตัวหลักขาดไม่ขาดเงิน อะไรก็ไม่ขาดเงินเลย ต้องการแค่ตราอย่างเดียว ตัวรองตอบโจทย์เหมือนกัน ไปลงตรานี่ครับ ดันตราเหมือนกัน เพราะตราที่ drop จากดันนี้ไม่ติดตัว นั่นหมายความว่าเราสามารถโอนย้ายให้กับตัวหลักได้เช่นกันนะครับ หรือจะผสมก่อนแล้วค่อยย้าย ผสมเป็นทองผสมเป็นม่วงก่อนแล้วย้ายได้เช่นกันนะครับ ทุกตาเลยที่ drop จากดันขั้นกลาง นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะหวังจะไปช่วยในการตัดสินใจในการใช้ stamina ในแต่ละวันนะครับผมจะพยายามลงคลิปใหม่ๆที่มีประโยชน์แล้วกันเนาะถ้าผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกเพื่อนๆสามารถพิมพ์ถามมาข้างล่างได้นะ แล้วผมจะพยายามทำตามที่เพื่อนๆขอมานะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ